อูมาทันปะ
ทัน
มันไม่มีแฟลชแล้วอูมันไม่มีแฟลชแล้วฆ่าได้ฆ่าได้
ไอ้เหี้ยกูหล่มมาแล้วนะ
แต่เมื่อกี้แค่ไม่ได้จ่ายเอ็กซอร์ด้วยนี่นึกว่าจะจ่ายเอ็กซอร์
จะจ่ายจะจ่ายตายก่อน
เอาว่ะ <laughs> ได้อยู่
มันมันไม่นับ skill ใช่ปะ
ไม่นับไม่นับแค่ตีธรรมดา
อ๋อ
วายเหี้ย
ให้มาตีตัวใหญ่ก่อนก็ได้
ตัวนะ
ได้ได้ได้ไม่ไม่มันอยู่นี่หมดละ กูอ้อมกูอ้อมกูอ้อม
ไป ไปโลมากคิดว่ากลับบ้าน
อ้อมอ้อมเอาเอา
กำลังวิ่งไป
ไม่มาไปมันเข้า
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
อุ้ยเสียดายนิดเดียวเองเข้มโอ้ยได้อยู่
สวยเข้ม
สุดยอด
โอเค
มันใช้ skin อะไรวะสวยดีอะ
อืมไปเลยมึงเหี้ย
ไปมันเข้าป่าเรามาดึงกูแล้วเขาตายหา
เข้มอย่านะ
ตรงกลางเคลียร์คีปไม่ไหววะไอ้เหี้ย อยู่เคลียร์ต่อตายแน่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
โอ้เมื่อกี้ไม่ skill มารัวๆเลยฮะ
เฮ้ยเข้ม เย็ดเค
โอเค
ตรงกลางสี่นี่ว่ากูดันต่อนะ
เออ
ไม่รอดวะตบไม่ได้
เฮ้ยโอ๊ตได้เหรอเฮ้ยยังดียีมา
ได้ได้
ฝากเก็บงานด้วยเหี้ย
เฮ้ยสวยจัด
สวย โอ้โหแฟดแบบนี้ก็หวานเลยเหี้ย
ผมโคม
เรียบร้อยไอ้สัตว์คมคมเลย
แม่งไปเรียกไปตายด้วยเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย เย็ดแม่ โอ้ เฮ้ยสวย
ไม่รู้ละไม่มีคนมากันก็ไปละกู
ทำไมกูโอ้ยเหี้ยกู ตีปอแปะไม่ได้เหี้ยกูล็อกไว้
เฮ้ยไพ่เหรอ
โคตรงง
โอเค มังกรได้สวยเลยอย่างงี้กูตามอ่ะกูบอกเลยกูตามอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปช่วยอะ
มามาลิงปิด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 หน้าปิดหลังเลย มันนี่ดิเฮียแม่ หัวคุยไอ้สัตว์
เรามี คิว เอส แล้วอะยังไงก็ได้
ไม่เอาลิงไม่เอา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  กูเดินผ่านจากอะไรวะไอ้ลิงไอ้
อืม
ตรงนั้นสอง
เอ้ย
อย่างครบห้าตัวนะ
ยิ
ไปไป
เฮียละ
ตรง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 นั้นสองเลย
โอ้ย
เข้าได้เอา
<coughs> เอาเอาเอา เชี่ยเอ้ยไม่ได้ว่ะเข้มโดนเห็ดทีโมโซนตรงนี้มีเห็ดอีกตรงนี้มีเห็ดอีกอันนึง
ถอยมาถอยมาแล้ว น่ากลัวเกินเนี่ย
ไม่มีอันติแล้วด้วยอะ
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ไม่ต้องทำเฮียอะไรทั้งนั้นอะยื้อไว้ยื้อไว้ไม่ต้องทำเฮียอะไรทั้งนั้นอะคีปตีบ้านอยู่ยังไงมันต้องถอย
ถอยมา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 
<coughs>
โอเค
นับว่ามึงโง่พอสมควรนะไอ้เฮียทีโม่นะไอ้สัตว์ กูตีมังกรแล้วกูไม่สนมึงอยากได้มังกรเรื่องของมึงบ้านมึงแตกไอ้เฮีย
อือหือ
ไอ
บ้านมึงแตกนะมึงไม่กลับอ่ะบ้านมึงแตกนะ
เอาไงโอ๊ตมังกรหรือว่ายังไง โอเค
ช่วยเข้มหน่อยช่วยเข้มหน่อยช่วยเข้มหน่อย
ตรงไหน
เฮีย
ไอ้เหี้ย
มันคือคีปตัวหนึ่ง <laughs> ไอ้สัตว์
ยอมแพ้
ยอม
easy อยู่ดีสัตว์